สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ตื่นกันหมดแล้วเหรอ งั้นก็มาทานมื้อเช้ากับพวกเราสิ
รีบมานั่งสิ มีทั้งเยลลี่ ผลไม้ แล้วก็น้ำผลไม้เพียบเลยล่ะ
เป็นอาหารที่ทำโดยกุ๊กประจำบ้านของพวกเรา น่าอร่อยมากเลยนะ
ว้าว งั้นลองกินสักหน่อยดีกว่า
ที่สาธารณรัฐเป็นยังไงบ้าง คงจะสนุกและเพลิดเพลินอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ความจริงแล้ว มีพวกคุกกี้เข้ามาโจมตีพวกเราด้วยนะ
ตายแล้ว ตายแล้ว โจมตีงั้นเหรอ หมายความว่าไงน่ะ
มีพวกคุกกี้สวมหน้ากากสีขาว ที่พยายามจะแย่งสิ่งของสำคัญไปจากพวกเรา ดีที่รักษาไว้ได้ ไม่งั้นต้องแย่แน่
ตายจริง เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้ยังไง แต่ไม่ได้ถูกแย่งไปแบบนี้ พวกเธอคงจะฝีมือเก่งมากเลยนะ
คงต้องขอบคุณการฝึกฝนอย่างแข็งขันที่ได้รับมาจากอาณาจักรดาร์กโกโก้นะ
อาณาจักรดาร์กโกโก้เป็นสถานที่แบบไหนเหรอ เหมาะกับการไปเที่ยวไหมนะ
เป็นที่ที่มีหิมะตกหนักและหนาวมาก ถ้าไม่ใช่คุกกี้ที่ได้รับการฝึกฝนแบบฉัน ก็คงกลายเป็นคุกกี้แช่แข็งแน่
ว้าย ไงเป็นงั้นล่ะ
ส่วนเธอชื่อว่าคุกกี้รสไวเบอรี่ใช่ไหม แล้วก็บอกว่ามาจากอาณาจักรโฮลี่เบอรี่สินะ ฉันอ่านหนังสือเจอว่าในพระราชวังโฮลี่เบอรี่มักจะเปิดเพลงเพราะๆ แล้วก็มีเหล่าคุกกี้ออกมาเต้นรำอย่างงดงามอยู่เสมอ
ตายแล้วจริงเหรอ ต้องเต้นแบบไหนเหรอ พอดีช่วงนี้ฉันก็เข้าคอร์สเรียนเต้นอยู่นะ
นั่นไม่ใช่เรื่องที่ฉันถนัด ก็เลยไม่ค่อยรู้นะ
ยิ่งพูดแบบนี้ก็ยิ่งสงสัยเลยนะ อยากไปอาณาจักรโฮลี่เบอรี่ซะแล้วสิ
อุ๊ย นี่ คุกกี้รสม้าแลน กินแค่หกชามเองเหรอ กินอีกหน่อยสิ
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนานาเนี่ย เอาแต่ห่วงสุขภาพข้าอยู่เสมอเลยนะ
ต้องกินเยอะๆ ถึงจะทำงานที่ยอดเยี่ยมได้อย่างดีไม่ใช่เหรอ
เอาละเอาละยังมีอาหารที่เตรียมไว้อีกเยอะเลย กินกันเท่าที่ต้องการได้เลยนะทุกตัว
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการวิจัยแยมจิตวิญญาณแท้ๆ แต่กลับคิดว่าวันนี้คงจะทำตัวเอื่อยๆได้บ้าง
นั่นสิ ฉันก็เหมือนกัน คงเป็นเพราะบรรยากาศมันพาไป คงต้องตั้งสติหน่อยแล้ว
งั้นกินเสร็จแล้วก็ไปที่ศูนย์วิจัยกันไหม จะได้ไปถามคุกกี้รสเอสเปรสโซ่ว่าวิจัยไปถึงไหนแล้ว
ทำการย้ายพลังของแยมจิตวิญญาณได้สำเร็จในวันเดียวเลยเหรอ ยอดเยี่ยมมากเลย
แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่เหลืออยู่ คือดูว่าจะใช้พลังนั้นได้อย่างดีหรือเปล่า แต่ถึงยังไงแบบนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปครึ่งทางแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ทำอะไรกันอยู่เหรอ เสียงดังลั่นศูนย์วิจัยเลยนะ คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ การวิจัยแยมจิตวิญญาณเป็นยังไงบ้าง ท่าทางดูเหนื่อยๆนะ
ดูเหนื่อยงั้นเหรอ ไม่เลยสักนิด เมื่อกี้เพิ่งดื่มกาแฟเพิ่มเอสเปรสโซ่ไปสี่ช็อตนะ
เพราะแบบนั้นแหละ พวกเราถึงมองว่าเหนื่อย ไม่เป็นไรแน่นะ
อืม ยังทนได้ ก่อนอื่นเลย การย้ายพลังของแยมจิตวิญญาณไปยังตัวกลางที่ทำจากน้ำตาลก็ประสบความสำเร็จ และวัตถุดิบที่นำมาจากเมืองโคลนช็อกโก้ก็ทำหน้าที่ที่สำคัญมาก
โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยนะ งั้นแบบนี้ก็แปลว่า วิจัยแยมจิตวิญญาณเสร็จแล้วเหรอ
เปล่านะ ยังหรอก ไม่รู้ว่าทำไม พอพยายามจะใช้พลัง มันก็มักจะแตกอยู่เรื่อย ไม่รู้ว่าระเบิดไปกี่ครั้งแล้ว สถานการณ์เป็นแบบนี้แท้ๆ แต่พวกเธอยังดูสนุกกันอยู่เลยนะ
งั้นทำไงดี มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ไหม
ไม่เป็นไร ตอนนี้ส่วนที่เหลือ ฉันจะต้องทำให้ได้เอง อ๋อ ไม่ดีกว่า เอาเป็นว่าช่วยเอากาแฟมาให้หน่อยได้ไหม คงต้องดื่มแก้ง่วงสักหน่อย ขอแบบเข้มๆเลยนะ
กาแฟเหรอ ได้เลย เดี๋ยวฉันหาแบบอร่อยสุดๆมาให้เลย มาแล้ว กาแฟมาแล้ว รีบดื่มก่อนที่มันจะเย็นนะ
นี่มัน
เป็นอะไรไป มีอะไรร่วงลงไปในนั้นเหรอ
ไม่ นี่มัน ลาเต้นี่
อือที่ฉันหาได้มีแต่กาแฟแบบนี้นะ
ช่วยไม่ได้สินะ ตอนนี้รีบๆอยู่ งั้นคงต้องดื่มไปก่อน แต่ยังไงก็อย่าบอกคุกกี้รสลาเต้แล้วกัน
เอ๊ะ โอเค เข้าใจแล้ว
เฮ้ย ได้รับคาเฟอีนแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง งั้นฉันจะทำวิจัยต่อแล้วล่ะ
ว่างจัง รอเฉยๆแบบนี้ จนกว่าจะวิจัยแยมจิตวิญญาณเสร็จจะดีเหรอ
ร่างกายอยากขยับเขยื้อนจะแย่อยู่แล้ว สำหรับฉันที่เคยปกป้องภูเขาหิมะอยู่ทุกวันแต่ต้องมาอยู่ในเมืองเงียบๆแบบนี้ไม่เข้ากันเลยจริงๆ
งั้นทำอะไรดีล่ะ
ตลาดนัดกลางคืน คงต้องไปอีกสักรอบแล้ว บอกไม่ถูกแต่ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆที่นั่น
ถ้าไม่นับว่ามีบรรยากาศแปลกๆนิดหน่อย ก็เป็นแค่ตลาดทั่วไปนี่ เหมือนกับตลาดในอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่ ที่มักจะคึกคักและมีคุกกี้มากมาย
ไม่หรอก ยังไงฉันก็ว่ามันแปลกๆรู้สึกว่าจะต้องได้เจอกับอะไรที่กำลังตามหาอยู่นั่นแน่
นั่นสิ เธอคงชอบอาหารรสชาติหวานๆอยู่บ้างสินะ
ไม่ไม่ใช่สักหน่อย กล้าพูดแบบนั้นกับนักรบดาร์กโกโก้ที่ใช้ชีวิตขมๆได้ยังไง จะหมายความว่าถ้าไปที่นั่นแล้วอาจจะเจอเบาะแสเกี่ยวกับคุกกี้สวมหน้ากากต่างหากเพราะที่ตลาดนัดกลางคืนน่ะมีอะไรน่าสงสัยเต็มไปหมด แถมของเล่นเจ้าตูบที่มีเสียงนั่นก็ดูน่าสงสัย
ก็ได้ก็ได้ งั้นไปไหมล่ะ อย่างน้อยออกไปสำรวจอะไรบ้างก็ดีกว่าเสียเวลาเปล่าๆ เป็นที่ที่วุ่นวายอย่างที่คิดจริงๆยิ่งเป็นซอยแคบๆก็ยิ่งวุ่นวาย
นี่ก็ด้วยนั่นก็ด้วยมีแต่อะไรแปลกๆเต็มไปหมด
แวะมาดูกันได้เลย ของเล่นเจ้าตูบมีเสียง ที่เหมาะจะเป็นของขวัญสำหรับคุกกี้เด็ก
อ่ะนี่ไงยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมของเล่นเจ้าตูบ ว่าแต่มันขยับแบบนี้ได้ยังไงกัน ทำอะไรกับมันเนอะ บอกมาตรงๆ
มีลานอยู่ใต้ขนปุกปุยน่ะ เพราะงั้นมันก็เลยขยับได้
ว่าไงนะถึงยังไงก็คงต้องลองตรวจสอบดูซะแล้ว เท่าไหร่นะ
สิบห้าเหรียญเท่านั้นจ้า ให้ราคาถูกสุดๆเลยนะเนี่ย
นับว่าแพงสำหรับนักรบดาโกโก้แต่ก็เอามาอันนึง
จ้า นี่เลย ขอให้เล่นให้สนุกล่ะ
ซื้อจนได้สินะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนสาธารณรัฐเนอะ อีกอย่างมันก็ดูคล้ายๆเจ้าหมาป่าของฉันด้วย
ระวังหน่อย เดี๋ยวก็เดินชนหรอก
นี่อะไรนะ พายเยลลี่ปลาเฮอริงแบบตอนนั้นนี่ เอาเยลลี่ปลาเฮอริงมาทำเป็นพายงั้นเหรอ พวกคุกกี้สาธารณรัฐนี่คิดอะไรอยู่ดูไม่ออกจริงๆ
อ่ะ ซื้อมาแล้ว
ซื้อแล้วเหรอ
เออ มันมีความหวานจากเยลลี่ปลาเฮอริงอยู่พอสมควรเลยนะ
หวานเหรอ
ลองชิมดูสักอันสิ
ไม่ได้ของกินแปลกๆแบบนี้จะ
งั้นก็ไม่ต้องกิน
สักอันคงไม่เป็นไรมั้งไม่ได้ฉันตกหลุมพรางอะไรแบบนี้เหรอถ้าฝ่าบาทคุกกี้ดาโกโก้รู้เข้าจะโมโหไหมนะ
ท่านราชานะ เป็นผู้ที่เข้าใจพวกเราดีกว่าที่เราคิดนะ ไม่งั้นท่านคงไม่ส่งพวกเราให้เป็นตัวแทนอาณาจักรมาที่นี่หรอก
นั่นสินะงั้นกินสักอันแล้วกัน อร่อยความหอมมันของเยลลี่ปลาเฮอริงกับความหวานอย่างพอดีมันช่างลงตัว เดี๋ยวนะทำไมฉันพูดอะไรอย่างกับพวกรีวิวร้านอาหารแบบนี้ ทำไมอยู่ๆทำหน้าตึงขึ้นมา
เจ้านั่น
อ๋อจริงด้วยคุกกี้หน้ากากขาว
น่าจะยังไม่สังเกตเห็นพวกเรานะ แอบตามไปกันเถอะ
เจ้านั่นจะไปไหนกันแน่นะ อ๋อ จู่ๆก็หายไปแล้ว ทั้งๆที่อยู่ตรงหน้าแท้ๆ
ว่องไวมากจริงๆ ประมาทไม่ได้แล้ว ซอยนี้มีทางแยกออกเป็นสองทาง มันคงไปทางใดไม่ก็ทางหนึ่ง
งั้นเธอไปซ้ายฉันไปขวา
ดี งั้นแยกกันตามหาเธอ ตรงนี้เป็น หาดโคลนที่คุกกี้รสสาหร่ายทะเลทำงานอยู่ตอนนั้นนี่ เหมือนมันกำลังนำไปสู่ความมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆคิดไปเองหรือเปล่านะ
<laughs> เยี่ยมมากที่ตามมาได้จนถึงนี่
เจ้านี่ หรือว่าจะล่อให้ฉันมาตรงนี้
เข้ามาสิเดี๋ยวจะให้ดูว่าจุดจบที่แท้จริงเป็นไง
ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครอยู่ หมาป่าครีมหิมะคิดว่าไง เธอก็คิดว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีใครเหมือนกันสินะ งั้นคงต้องไปทางฝั่งที่คุกกี้รสไวน์เบอร์รี่ไปแล้วล่ะ อะไรเนี่ย เหมือนจะมีเสียงอึกกระทึกครึกโครมมาจากทางนั้นนะ คุกกี้รสไวน์เบอร์รี่ต้องต่อสู้อยู่แน่ๆรีบไปกันเถอะ
แข็งแกร่งจริงๆ
เจ้านี่ เป็นใครกันนะ รีบถอดหน้ากากออกเดี๋ยวนี้นะ
การถอดหน้ากากก็เหมือนกับการละทิ้งภารกิจของทวยเทพ ดังนั้นมันจะไม่มีทางเกิดขึ้น
งั้นก็ช่วยไม่ได้ คงต้องทำให้มันจบๆไปซะ
พวกเราเข้ามาเลย
ถอยไปซะ
อย่าคิดจะขัดขวางภารกิจของเทพ
พวกเธอ ปรากฏตัวพร้อมกันเหมือนตอนนั้นเลยเหรอ สงสัยฉันคงจะประมาทเกินไป
เจ้าคุกกี้นอกรีตต่อให้กลายเป็นผุยผงแกก็ไม่อาจได้อยู่เคียงข้างท่านเทพ งั้นก็รีบอ้อนวอนขอความสุขในปรโลกแล้วก็จงหายไปซะ
อะไรกัน ตามเสียงมาแท้ๆแต่ทำไมกลับไม่มีใครเลย นี่มัน นี่มันเศษผ้าคลุมกับเกราะมือของคุกกี้รสไวน์เบอร์รี่นี่ สงสัยจะโดนพวกคุกกี้สวมหน้ากากจับตัวไปแน่ ตัวใหญ่ขนาดนั้นไม่น่าเชื่อว่าโดนจับไปได้แบบนี้แปลว่าเจ้าพวกนั้นก็คงฝีมือไม่เลว ทำไงได้ ฉันคงต้องไปช่วยแล้ว โอ้ยเกราะมือหนักจริงๆเลย ช่วยไม่ได้แล้วคงต้องลากไปกับพื้น จะว่าไปที่นี่ก็คือ ที่ที่คุกกี้รสสาหร่ายทะเลทำงานอยู่ตอนนั้นนี่ เอ้ยเท้าแฉะหมดแล้ว แถมพอนึกถึงสิ่งที่อยู่ใต้นี้แล้วด้วยแล้วก็ ผงแป้งในตัวก็สั่นสะท้านไปหมด ไม่ได้จะมาอ่อนแอไม่ได้ คุกกี้รสไวเบอรี่ไม่มีเกราะมือแบบนี้อาจจะโดนโจมตีอยู่ก็ได้ หมาป่าครีมหิมะ หาคุกกี้รสไวเบอรี่เจอแล้วเหรอ คุกกี้รสไวเบอรี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ออกห่างจากฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฟาดฉัน
เจ็บนะ
เจ้านั่นทำไมถึงไม่จมลงไปในโคลนล่ะ
หาถึงไม่มีเกราะมือก็ฟาดด้วยมือเปล่าได้เหรอ
เอา คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพมาแล้วเหรอ เจ้าพวกนี้นะแค่มือเปล่าก็ยังสบายๆ
โอ้ยรับนี่ไป หนักจะตายกว่าจะลากมาได้
ดีเลย อืม นี่แหละ พอสวมกรอบมือแบบนี้แล้วข้ารู้สึกมั่นคงหน่อย งั้นเตรียมรับหมัดทะลวงขั้นสุดท้ายได้เลย
เปลี่ยนเป้าหมาย เป้าหมายใหม่คือเจ้าตัวเล็กนั่น เอาเป็นว่าล้มเจ้านั่นให้ได้ก่อน
น่ารำคาญ หลีกทางไปซะ
หมาป่าครีมหิมะ กล้าดียังไงมาเตะเพื่อนฉัน งั้นก็เข้ามาเลยเดี๋ยวจะลุยให้แหลกเลย
มาสู้ด้วยกันเถอะ คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพ
ดีละ ต้องโชว์ให้เห็นซะหน่อยว่าระดับของอาณาจักรดาร์กโกโก้กับอาณาจักรโฮลี่เบอรี่น่ะเป็นยังไง โธ่เจ้าพวกกองกำลังรักษาการสาธารณรัฐ พวกเราว่าจะจัดการซะหน่อยดันพาเจ้าพวกสวมหน้ากากนั่นไปหมดเลยซะงั้น
อย่าลืมว่าพวกเราเป็นเพียงคุกกี้ต่างเมือง ถ้าเป็นอาชญากรที่นี่ ก็ต้องได้รับโทษของที่นี่
แต่ถึงยังไงก็เชื่อใจอะไรไม่ได้ คิดหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแถบล่างนี่จะได้รับการจัดการอย่างเรียบร้อยดี ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นที่นี่ยังไงก็คงจะถูกฝังกลบอยู่ดี
หลายๆอาณาจักรในทวีปคุกกี้ หรือแม้แต่อาณาจักรโฮลี่เบอรี่เอง ก็คงจะมีมุมนี้เหมือนกัน แต่ว่า มุมที่เห็นอยู่ตอนนี้ของสาธารณรัฐ มันน่าตกใจกว่าที่คิดไว้เล็กน้อย
ก็นั่นนะสิตอนที่มาถึงสาธารณรัฐก็นึกว่าจะเป็นที่ที่ดีที่ใครๆต่างก็อาศัยอยู่อย่างมีความสุข ก่อนจะลงมาที่หมู่บ้านแถบล่างนี้ ก็ไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย
พวกผู้ทรงคุณวุฒิของสาธารณรัฐจะรู้ไหมนะ หรือว่าทั้งๆที่รู้ แต่ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่
และคุกกี้ครีมคลอตเต็ดล่ะ จะปิดบังอะไรพวกเราอยู่หรือเปล่า
ไม่น่านะ ฉันรู้สึกว่าไม่ได้ปิดบังแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากกว่า หรือบางทีก็อาจจะแย่กว่านั้น
ถ้าเป็นแบบนี้คงจะดีกว่าถ้าทั้งหมดจะลำบากไปด้วยกัน ที่อาณาจักรดาโกโก้เนี่ย ใครๆต่างก็อดอยากทั้งนั้น แต่ต่อให้อยู่ในที่ที่ทุรกันดารก็ยังร่วมแรงร่วมใจกัน
ที่อาณาจักรโฮลี่เบอรี่ก็ด้วย ถึงจะมีการแบ่งชนชั้น แต่อย่างน้อยพวกเราก็รื่นรมไปกับวัฒนธรรมเดียวกัน ที่นี่นะ มีแต่คุกกี้บางพวกเท่านั้น ที่ผูกขาดความรู้และความมั่งคั่ง
อ๋อ อยู่ๆก็รู้สึกเคารพฝ่าบาทคุกกี้ดาโกโก้มากขึ้นไปอีก เพราะท่านมักจะปฏิบัติกับเราแบบเดียวกันด้วยท่าทีที่หนักแน่นและจริงจังเสมอ
ส่วนฉัน ก็ยิ่งรู้สึกซึ้งน้ำใจของท่านคุกกี้โฮลี่เบอรี่ยิ่งขึ้นไปอีก ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติต่อคุกกี้ทุกตัวอย่างไร้ความลำเอียง ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้รสชาติอะไร หรือมาจากที่ไหน ก็ไม่เลือกปฏิบัติ
อืมเธอเองก็น่าจะไปเที่ยวที่อาณาจักรดาโกโก้สักครั้งนะ ถ้าได้เห็นเหล่านักรบดาโกโก้ที่ตั้งใจฝึกหนักและภูเขาหิมะสีขาวสุดตระการตาก็คงตกหลุมรักแน่ๆ
ไม่ต่างกัน ถ้าเธอได้มาเห็นอาณาจักรโฮลี่เบอรี่คงจะตกใจจนร้องว้าว และก็ประทับใจจนพูดว่า ได้พบเจอสหายที่ซื่อสัตย์และอยากอยู่ที่นั่นเลยก็เป็นได้
งั้นถ้ากลับไปแล้วมาพนันกันไหมล่ะ ว่าใครอยากจะไปอาณาจักรของใครมากกว่ากัน ไม่แน่ว่าเธออาจจะคิดว่าอาณาจักรดาร์กโกโก้เป็นที่ที่ดีกว่าที่คิดไว้เยอะก็ได้ฉันมั่นใจ
แบบนั้นก็ดี เธอก็จะคิดว่าอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่เป็นที่ที่ดีเหมือนกัน ฉันเองก็มั่นใจ
ทั้งหมด พวกเราเหลือเวลาไม่มากแล้ว ในไม่ช้า ท่านเทพจะเปิดประตูสวรรค์ให้เรา อย่าได้จมอยู่ในโคลนตมอีกต่อไปเลย จงขึ้นไปบนท้องฟ้า และเดินตามแสงที่ส่องสว่างแก่ทุกตัวเถิด
เอาแต่พูดอะไรไม่รู้เรื่องอยู่ได้
นั่นสิ พวกเราไม่ได้ต้องการเทพ แต่พวกเราต้องการงาน
จงลืมตาและเปิดใจ เพื่อให้เทพได้เลือกเธอ และนำทางขึ้นสู่สวรรค์
วันนี้ก็ตั้งใจกล่าวเหมือนเดิมเลยนะ ท่านเทพจะต้องภูมิใจแน่ๆ
ขอบคุณท่านนักบวช
สมาคมเงาลับเป็นยังไงบ้าง
กองกำลังรักษาการพาตัวพวกนั้นไปแล้ว ถึงจะน่าเสียดายก็เถอะ
อย่าห่วงไปเลย ฉันจะส่งข่าวเรื่องที่สมาคมเงาลับถูกจับตัวไปเอง เพื่อไม่ให้ความลับของพวกเราหลุดออกไป ท่านเทพจะแก้ปัญหาด้วยวิธีของท่านเอง
ทราบแล้ว ขอความเมตตาจากทวยเทพจงสถิตอยู่กับทุกตัว
งั้นวันนี้ก็ขอให้ทำหน้าที่ในฐานะผู้นำทางให้ดีที่สุดเช่นเคย เพื่อสักวันหนึ่ง ทุกตัวที่นี่จะได้พบกับทวยเทพผู้มีมือคู่ใหญ่ หมวกกว้าง และเงาที่ทอดยาวได้ในสักวัน
ยังไม่เลิกงานอีกเหรอ นี่มันก็ดึกแล้วนะ
เดี๋ยวก็เป็นลมไปหรอก
ไม่เป็นไร กลับไปกันก่อนเถอะ ยังไงฉันก็ต้องทำวิจัยต่ออีก
สุดยอดเลยนะ ทำวิจัยแบบไม่นอนสักชั่วโมงแบบนั้นได้ยังไงกันนะ
นั่นสิ แต่แบบนั้นมันอาจเกิดปัญหาได้ไม่ใช่เหรอ
อืม ลองอีกสักครั้งแล้วกัน ครั้งนี้ก็ย้ายพลังของแยมจิตวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเหมือนกัน ว่าแต่ทำไมเอามือแตะแล้วมันแตกกันนะ ขอให้ครั้งนี้สำเร็จสักทีเถอะเป็นไปไม่ได้ แตกอีกแล้ว ทำไมกันนะ ทั้งทฤษฎีและสูตรก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดตั้งแต่แรก พอจะเอามือสัมผัสทีไร ทำไมถึงได้แตกออกพร้อมกับแรงปะทะที่เหมือนจะผลักกลับมาเลยนะ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว อีกไม่นานก็ต้องเอาแยมจิตวิญญาณไปคืนแล้ว เวลาก็ไม่ค่อยจะพอ ทำไงดีล่ะเนี่ย เอาเป็นว่าต้องดื่มกาแฟเข้มๆสักแก้วซะแล้ว ไม่ได้การ ต่อให้ดื่มกาแฟไปก็ไม่ได้ทำให้สมองแล่นขึ้น ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย จนถึงตอนนี้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแบบไหน ฉันก็หาคำตอบได้เสมอ แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่ได้นะ ต่อให้ดื่มกาแฟมากแค่ไหนก็ไม่ได้ผล ไม่อยากจะเชื่อว่าแม้แต่กาแฟก็ไม่ช่วย แถมยังทำกาแฟหกอีก ตัวกลางที่สร้างขึ้นมาใหม่ปนเปื้อนซะแล้ว ยังไงมันก็ล้มเหลวอยู่ดี งั้นก็ จัดการให้ดีแล้วก็ทิ้งไป เดี๋ยวนะ รู้สึกถึงพลังแข็งแกร่งบางอย่าง หรือว่า ถึงจะเอื้อมมือไปแตะก็ไม่มีแรงผลักกลับมา จิตวิญญาณของฉันกับตัวกลางนี้ กำลังสะท้อนกันอยู่ หรือว่าเป็นเพราะกาแฟ มันเลยเชื่อมโยงกับฉัน งั้นถ้าลองเทกาแฟลงไปอีกหน่อย นี่มัน ระดับความหอมของกาแฟนั้น ตัวกลางทรงกลมถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ ยิ่งสัมผัสมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกถึงพลังที่แผ่ออกมามากขึ้นเท่านั้น แยมจิตวิญญาณรูปแบบใหม่ที่สะท้อนกับจิตวิญญาณของฉันอย่างสมบูรณ์แบบได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว การทดลอง สำเร็จแล้ว